ถ้ามีสภาวะที่เหมาะสมของการเจริญของเชื้อแบคทีเรีย ก็จะทำให้เกิดเป็นเชื้อหนองในโพรงไซนัสค่ะ เมื่อมีเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบบวม แดง ก็จะมีการอุดตันของบริเวณโพรงไซนัสนะคะ ทำให้เกิดไซนัสอักเสบขึ้นมาได้ค่ะ ไซนัสคือโพรงอากาศที่อยู่บริเวณของกะโหลกใบหน้าค่ะ ที่อยู่ข้างๆจมูกนะคะ มีด้วยกันสี่ตำแหน่งด้านหน้าก็จะอยู่ที่บริเวณของหน้าผาก หัวตา โหนกแก้มนะคะ ข้างในก็จะเป็นตรงบริเวณฐานสมองค่ะ ไซนัสก็จะมีรูเปิดที่ทำให้มีอากาศไหลเวียนเข้ามานะคะ เมื่อมีการอุดตันนะคะของรูเปิดไซนัส เช่น มีเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบจากหวัดหรือว่าภูมิแพ้ค่ะ ทำให้มีอาการคั่งค้างของน้ำมูกที่อยู่ภายในโพรงไซนัส จะทำให้เกิดเป็นไซนัสอักเสบได้ค่ะ ถ้ามีสภาวะที่เหมาะสมของการเจริญของเชื้อแบคทีเรีย ก็จะทำให้เกิดเป็นเชื้อหนองในโพรงไซนัสค่ะ อาการของโพรงไซนัสอักเสบนะคะ อย่างน้อยต้องมี สอง ใน สี่ ข้อดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ คือมีอาการคัดจมูกหรือว่าแน่นจมูก ข้อสองนะคะ มีอาการปวดบริเวณของโพรงไซนัสอักเสบค่ะ ก็จะบริเวณของหัวตา หน้าผาก หรือว่าโหนกแก้มนั่นเองค่ะ ข้อสามก็คือมีน้ำมูกเปลี่ยนสีค่ะ จากเดิมที่เป็นน้ำมูกใสๆนะคะ ก็จะเห็นว่าอาจจะมีลักษณะของน้ำมูกขาวขุ่นเหนียวขึ้นนะคะ หรือเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองหรือเขียวค่ะ ข้อสี่ก็คือว่าจมูกได้กลิ่นลดลง หรือว่าได้กลิ่นเหม็นในจมูกค่ะ สาเหตุหนึ่งของการที่มีไซนัสอักเสบนะคะ คือการเป็นภูมิแพ้จมูกอักเสบนำมาก่อนค่ะ เมื่อมีเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบบวม แดง ก็จะมีการอุดตันของบริเวณโพรงไซนัสนะคะ ทำให้เกิดไซนัสอักเสบขึ้นมาได้ค่ะ ถ้าไซนัสอักเสบเรื้อรัง ก็จะมีริดสีดวงจมูกค่ะ ซึ่งทำให้เกิดอาการคัดจมูก แล้วก็จมูกไม่ได้กลิ่นค่ะ การรักษาก็คือการใช้ยาพ่นจมูกสเตียรอยด์นะคะ เพื่อลดอาการอักเสบของโพรงจมูกค่ะ ถ้ามีการติดเชื้อของแบคทีเรียร่วมด้วย ก็ควรจะได้รับยาปฏิชีวนะค่ะ การล้างจมูกก็จะช่วยทำให้สิ่งคั่งค้างในโพรงจมูกเนี่ยออกไปได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำให้เยื่อบุโพรงจมูกทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ถ้ามีอาการผิดปกติของไซนัสนานเกิน สาม เดือน และไม่ตอบสนองในการใช้ยา แนะนำว่าอาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการผ่าตัดโพรงไซนัสเพื่อเปิดให้กว้างขึ้นนะคะ ทำให้มีการระบายของหนองออกมาได้ดีขึ้นค่ะ ควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ที่ครบถ้วนนะคะ เพื่อให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ มีภูมิคุ้มกันที่ดี ลดการติดเชื้อได้ค่ะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับคนที่เป็นหวัดนะคะ ถ้าเป็นภูมิแพ้ แนะนำว่าให้ดูแลสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมค่ะ และถ้ามีอาการก็ควรที่จะไปพบแพทย์เพื่อควบคุมอาการให้ดีขึ้นค่ะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับฝุ่นควันและสารระคายเคืองที่จะทำให้เกิดเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบได้มากขึ้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Rama Channel ด้วยนะคะ